ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับนะฮะ ซึ่งตอนนี้ซันน่ะเอ่อ เช่าโรงแรมอยู่ที่ใกล้ๆกับอาเขตนะเพราะว่าซันก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็คือมาลงที่อาเขตสามนะครับ แล้วก็โรงแรมก็อยู่ติดกับอาเขต ซึ่งตอนนี้ตอนขามาเรานั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจากอาเขตมานี่ห้าสิบบาทนะครับ ประมาณกิโลนึงนะทุกคน ตอนขากลับเลยก็เลยแบบว่า เออ เดี๋ยวเราลองแบบลองเดินดูไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยคือไม่น่ากลัวนะ รถติดเยอะมากเลย รถเยอะมากนี่เซ็นทรัลเฟส นี่ด้านนี้ก็มี สวยงามอ่ะเขาทำทำไฟสวยอ่ะดูดิ เห็นปะ ไฟสวยงาม เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ โอ้ สวยมาก ไป เดินทาง เดี๋ยวแบบ ลองเดินเล่นดูเนี่ย มีคนเดินอยู่นะ หรือว่าเขาเดินไปเอารถ เอาตรงนั้นมันเป็นที่จอดรถหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นที่จอดรถแน่เลยอะ แต่ว่าเราก็เดินได้ปะ มันแค่กิโลเดียวอะเนี่ยอยู่ตรงไม่ไกลนี่เอง เดินเล่นๆก็ถึงแล้ว ไม่ได้แบบ หนักหนาสาหัส ด้านข้างมีน้องๆมาทำกิจกรรมด้วย นี่เหมือนเป็นลานจอดรถหรือลานกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ไป เดี๋ยวพาไปเดินดูด้านนี้ เราพาเดิน เนี่ย ก็คือ โอ้โหแต่แบบรถติดมากอะเชียงใหม่อะ เห็นไหม รถติดมาก <laughs> ก็คือเดินอ่ะเร็วกว่า เดิน เดินไปอ่ะเร็วกว่า นั่งรถไปนะ เพราะว่า ดูดิ รถไม่ขยับเลย เดี๋ยวลองพาเดินไปดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเราเดินจากเซ็นทรัลเฟสนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ เดินไปอาเขตนะครับ เพราะว่าที่พักเราอยู่ตรงอาเขตนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนี่เห็นไหมรถทัวร์เขาก็รถทัวร์เขาก็จะเข้าอาเขตเหมือนกันนะครับ เอา เอาเดินไปทางเดินไปยังไงล่ะคราวนี้ อ่า นี่เราเดินมาได้แป๊บหนึ่งแล้ว ตรงบริเวณสี่แยก ข้างหน้าของเรานั้นคือ เอ่ออาเขตนะครับ เดี๋ยวลองเดินก่อน ไฟเขียว อ่า เดินได้ อู้หู เห็นปะ โอ้ยเล็งก่อน อันนี้ก็คือมันจะประมาณแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง โลนะฮะ ในการเดิน อ่ะ ไป ชึบ เอ๊ะ เราต้องข้ามตรงนี้ปะ ตรงนู้นมีสะพานลอยไหม เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราต้องข้ามตรงไหนเอ๊ะเราต้องอ๋อเราต้องข้ามไปนู่นเพราะว่าตรงนู้นเหมือนจะไม่มีสะพานลอยอะทุกคน ก็แต่มันมีอันนี้ เหมือนมัน <laughs> เหมือนมันมีห้างอะ อ๋อ มันต้องไปตรงนู้นเลยปะ มันไกลไป อ่ามันต้องไปข้ามตรงนี้ นี่นี่มันต้องไปข้ามตรงนี้ เพื่อที่จะข้ามอ้อมไปฝั่งนู้น ตึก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 ไง ไป ข้ามมาแล้วนะฮะ นี่โอ้รถหยับเยอะมาก นี่ด้านหลังของเราคือเซ็นทรัลเฟส เห็นนะ อันนี้คือเซ็นทรัลเฟสนะครับ ที่เราเดินมา ไม่ไกลมาก อ่า นี่แล้วก็ พอเดินมาตรงนี้เสร็จปึ๊บ จริงๆเข้านี้ก็ได้นะ เอเราเข้าตรงนี้เลย ฟึด อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ไปเข้าไปตรงนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอายังไงอะ อึ๊บอึ๊บ ไปเดี๋ยวเราเข้าด้านข้าง เพราะว่า มันสามารถเข้าด้านข้างตรงนี้ได้ โอ้ โอ้ เราคือแบบว่าดูถนนเชียงใหม่นะ ถนนเชียงใหม่แบบไม่มีทางเดิน ทางเดินแบบว่า what คือไม่มีทางเดินแล้ว <laughs> ต้องเดินต้องลงถนนนะ ทำไมเขาถึงไม่มีแบบว่า อันนี้ให้อ่ะเนี่ยเห็นปะ เขาไม่มีแบบว่าทางเดินทางเดินมันก็จะแคบกว่าปกติ งงมากเวอร์ ก็ไม่ต่างจากแบบหลายๆเมือง <laughs> ไม่มีทางเดินเท้า อ่ะเราต้องเดินเข้าไปด้านในนี้นะครับแล้วก็เดินไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย มันก็จะเข้าไปที่แบบ อาเขต แล้วถ้าใครบอกว่ามาจากอาเขตหรือว่ามาจากที่อื่นๆนะฮะก็สามารถที่จะแบบเดินไปเซ็นทรัลเฟสได้เหมือนที่ซันเดินไปเลยนะ นี่บรรยากาศแบบตอนประมาณแบบหนึ่งทุ่มนะฮะ ยังไม่ได้ดึกมากแล้วรถก็ติดมากตรงสี่แยกตรงเนี้ย แล้วรถเขาไปไหนกันไม่รู้ รถติดรถแบบเยอะเกิน นี่ถึงแล้ว ทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดูเดี๋ยวเราให้ดู นี่ ก็เดินมา เห็นปะ มันไม่ไกล เนี่ยตรงสี่แยกพอไปถึงสี่แยกปุ๊บเลี้ยวซ้ายเดินไปหน่อยเดียวก็คือเซ็นทรัลเฟส เรียบร้อยนี่ แล้วเราก็เดินมาฟืดนี่เข้าตรงนี้ เขียนว่านครชัยแอร์ ตรงนครชัยแอร์นี่แหละเดินเข้าไปได้ เพราะว่า ตรงนี้มันจะติดกับ อาเขตสองนะครับของนครชัยแอร์ เราต้องเดินออกไปทางนู้น นี่คือศูนย์บริการ นครชัยแอร์ เราต้องเดินไปด้านนู้น เห็นไหมนู่นเราต้องเดินไปด้านนู้น เพื่อออกไปทะลุ คือถ้าใครแบบว่าลงมาปุ๊บอะ แล้วสามารถ การ กระดุกกระเดี่ยวยังดีอยู่ยังมีแรงอยู่อะไรเงี้ยยังเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นตัวจี๊ดอยู่ก็เดินไปก็ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเรานั่งรถไปก็ ห้าสิบบาท คือมันเดินแบบประมาณ เดินไม่ถึงสิบนาทีอะ จากอาเขตอะ แต่เราเดินมาประมาณแบบ ยังไม่ถึงสิบนาทีดีเลยเนี่ย ถึงแล้วเนี่ยใครลงเนาะยิ่งใครลงนครชัยแอร์นี่ เดี๋ยวมาลงตรงนี้ แล้วก็เดินไป อ่ะมากสุดก็ประมาณสิบนาที ที่จะเดินไปเล่น เห็นไหม ถึงแล้ว นี่ขนาดว่า ขาเราไม่ค่อยพร้อมนะ เป็นแผล หุย เห็นแล้วก็อยากกลับกรุงเทพ <laughs> นี่คือศูนย์บริการนครชัยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอก ออกไปทางนี้ นี่อันนี้ศูนย์นคร ศูนย์นครชัย เนี่ยมาซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วซื้ออะไรตรงนี้ได้ นี่ถึงแล้ว ฟึบ พอเดินออกมาเห็นนะ ด้านนี้ก็มีเซเว่น เซเว่นสาขาใหญ่ ซื้ออะไรกินดีไหม มันเหมือนฝั่งนู้นก็จะมีอยู่นะ เนี่ยพอเดินทะลุออกมาปุ๊บ นี่คือ ขนส่ง อ๋อเราต้องเราต้องเดินไปนู้นนี่คือขนส่งสองนะครับ นครชัยแอร์แล้วก็อันนี้ขนส่งสองก็คือเป็นขนส่ง อาจจะเก่ากว่าแบบ ฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่เก่ากว่าหรอกก็คือมันมาก่อนเนาะขนส่งสองแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นอาเขตสามขนส่งสาม เดินได้เดินได้เห็นไหมแบบเดินตอนแบบทุ่มหนึ่ง รถมันเยอะไงมันยังคนก็ยังเดินกันอยู่ อันนี้สมบัติทัวร์ นี่คือแบบไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่า <laughs> มันเดินได้เรื่อยๆเลย คือซันไม่ใช่คนพื้นที่นะ แต่ถามจริงๆว่า มา ChiangMai อ่ะ บ่อยกว่ากลับโคราชบ้านตัวเองอีกนะ บ้านตัวเองนานๆกลับที ChiangMai นี่มาบ่อยมาก นี่คือก่อนหน้านี้เพิ่งมา ก่อนหน้านี้เพิ่งมา กลับไปกรุงเทพได้ประมาณสองอาทิตย์ มาอีกแล้ว <laughs> คือแบบว่าแทบจะ ต้องมาซื้อที่อยู่ มาเช่าห้องมาอะไรเงี้ย อยู่ อยู่ที่นี่แล้วล่ะ เพราะว่า มาบ่อยเกิน เนี่ยด้านหลังมีอาหารตามสั่งมีอะไรอย่างงี้ด้วย รถสมบัติทัวร์มาเยอะจัง นี่ นี่กำลังเดินไปนี่เป็นอาเขตสามนะครับ คือเราเดินทะลุมาจากห้างใช่ไหมแล้วก็พอเดินมาจากห้างปุ๊บเดินเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้ามาในซอย พอเห็นคำว่านครชัยแอร์ก็เลี้ยวเข้ามาในซอยนครชัยแอร์แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย มันก็จะมาทะลุเนี่ย จากอาเขตสองเข้าไปอาเขตสาม บางคนก็จะมา ลงรถ ลงรถทัวร์ที่อาเขตสามตรงนี้นะครับ ก็สามารถเดินไปได้ ประมาณหนึ่งกิโล ประมาณสักสิบนาที ถึงสิบห้านาทีแล้วกัน ประมาณสักคือแบบว่ามันแล้วแต่คนเดินเร็วเดินช้าเนาะ เอาประมาณสิบห้านาทีแล้วกัน เนี่ยจริงๆก็ จบแค่นี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราก็จะเดินต่อ <laughs> ก็จะพาเดินต่อ นี่ คือ จุดนี้เห็นปะ รถไปแล้วเนี่ยกลับกรุงเทพกันแล้ว เนี่ยเมื่อตอนเมื่อตอนเย็นเรามาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ ไปอ่ะห้าสิบบาท นี่คือเราเดินกลับมาประหยัดได้ห้าสิบเห็นไหม <laughs> ประหยัดเงินได้ห้าสิบบาทเห็นไหม นี่ อันนี้คืออาเขตนะ นี่อาเขตสาม อันนั้นอาเขตสอง แล้วก็เดินไปหลังอาเขตสองนะครับ เดินไปหลังอาเขตสองทะลุถนนปุ๊บเลี้ยวขวา เดินถึงสี่แยกเลี้ยวซ้าย เซ็นทรัลเฟสจบ ปึ้ง แค่นี้บาย